โอ้ยสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ เราจะเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็อยู่ในรายการออม Channel นะครับวันนี้เราจะมาเล่น อาร์ โอ วี หนึ่งกับน้องผมนะครับ ชื่อว่าน้องใครครับ
ซิมครับ
ซิมนะครับ อ่าก็เอาไปเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสั่งเอง ตอนนี้ผมกำลังเวลหกนะ กายชิบหายเลย อ้าว มึงเล่นอย่างเนี้ย
นี่นะครับพี่
อ๋อ ยังไม่ได้เพิ่มมือไอ้สัตว์แต่ว่า ชิบหาย แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนมา อ่ะ ก็มาแล้วนะฮะ ก็เริ่มเกมเลยนะ ก็กดเริ่มเลยนะฮะ อ้าว ทำไมมึงมากับกูวะ ตัวอะไรดีวะ ตัวผมก็มีไม่ไม่เยอะ มีแค่นี้ เล่นแพนด้าอะไรกัน เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ ก็ผมกินข้าว ผมก็อัดคลิปให้วิดีโอเลย เอาแพนด้าเนี่ย เลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันมาเลยไหม ต้องตัดหรอก โอ้เจอกับตลกว่ะ รอมันนะ อ่ะก็รอมันนะครับ รอมันเลย ผมก็ไม่โหดเท่าไหร่แล้ว อากาศนะครับ มาเลย เที่ยงแล้ววะ
ค้างแสดง
เอามาละ ของชิ้นแรกผมจะออกไปเอ่ออะไรวะจะเกาะแล้ววะ ไม่รู้ ใช้เล่นแม่งเลย ก็ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับ เสียงอาจจะบอกไปด้วยนึง โอ้ย เฮ้ย เจอเจอโอ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว อู้อุ้ยอย่าดิ ทำไมพิษมันแรงจังวะ
ก็มาเลย ตัวนี้มันเกรียนมากอะตอนที่น้องผมเล่นอะ ตุ้มตุ้มตุ้มจัดจัดจัดชิบหายโอ้โหติดพิษอีกแล้ว
พี่ออมครับจะไปไหนครับ
กลับบ้านดิ ไอชิบหายกูติดพิษอีกแล้ว เกือบตาย แหมไม่โดนหรอก
ผมกลับฐานมากแล้วนะครับ เกือบตาย
กลับเลยไม่ได้ว่าอะไร อ่าถ้าครบ สองร้อยคนผมอาจจะเปิดหน้าก็ได้นะ
เกี่ยวออมครับทำอะไรครับ
ชักว่าวมั้งไอสัตว์ ถามแปลกๆเว้ย
พี่ออมครับอย่าทำกันแบบนี้นะครับ
อือหือกูติดพิษอีกแล้วไอ้สัตว์ อือหือ
ยัง นะครับ
โอ้ใครจะบ้าให้มึงคิววะไอ้สัตว์ คลิปต่อไปผมอาจจะแจกเซิร์ฟก็ได้นะ เอาเซิร์ฟอะไร ถ้าอยากได้เซิร์ฟอะไรก็คอมเมนต์เลย โอ้โห
โหจังวะ ผมหัดเล่นครับพี่
โอ้หัดเล่นมึงหัดเล่นนะ ไอ้ชิบหาย น้องผมว่านำไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหมันโหดมากเลย แล้วมึงกับมันยังไงวะ
นี่ครับจะทำผมแบบนี้ จะได้ไหม เหมือนเดิมนะครับพี่
ตายอีกอะ กูหิวมากเลยกูหิวมากไปหรือเปล่า ผมอาจอาจจะกากก็ขอโทษด้วยนะคลิปนี้อาจจะแพ้อาจจะชนะก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ มา จริงๆละ ว่าจริงๆละ ทีแรกมันไม่ได้เอาจริงเหรอ
ผมก็ยังไม่ได้เอาจริงเหมือนกันครับพี่
โห มา ติดพิษอีกแล้ว
ไม่โดนเฉยเลย
มา
มาดิครับพี่ ผมท้ายพี่อยู่แล้วครับ
ตายตายเหี้ยมึงเลยวะ วาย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 
วาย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 
ชิบหาย
วายวาย
โอ้ไปไม่ทัน เอาไม่ทันเว้ยโอ้น้องก็โหดจริงๆนะครับ โหดไป แม่งของมันได้อะไรบ้างวะโอ้โห แพ้แล้วทีเนี้ย
ว้ายตายแล้วกู พี่ครับพี่เล่นยังไงเนี่ยครับ ทำไมฆ่าผมไม่ได้ ไม่ครับ ไม่ครับ เอาพี่ครับพี่ไปไหนครับ
ชิบหาย ตายแล้ววะ
เดี๋ยวฆ่าพี่ได้เลย
แม่งทำไมมันนานจังวะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วกูเจออีกแล้วตาย
ทำไมพี่อ้าวตายให้ผมเฉยเลย
กูติดพิษไอ้เหี้ย
ผมรีบหนีกลับฐานนะครับ
แม่งของมันจะได้ครบแล้ววะ
รีบไปแล้วครับแบบนี้
โคตรกากเลยว่ะ โอ้โหแม่งโคตรแรงเลย ตายกูเนี่ย
ไหนกันเนี่ยครับอ่ะ
โห ว่าตีป้อมเถอะวะ
ผมของเกือบครบแล้วครับพี่
โอ้โห โคตรแรงว่ะ
โทษนะครับผมทำแรงเกินไปเหรอ
ไปรีบตีป้อมเลยไป
ตาย มาครับพี่มาเลย พี่ไปแล้ว ถ้าพี่ไม่อยู่ไกลขนาดนั้นผมฆ่าพี่ได้เลยนะครับ จะไม่เอาป้อมดีกว่า หายพี่มามาตัวตัว มาเลย
อืมหายไปแล้ว
ตัวตัวครับพี่ ตัวตัว
เสียงที่เสียงผมหายอะผมตั้งใจเล่นอยู่
อ่ะพี่ พี่ครับอย่าเพิ่งมาแพ้ผมนะครับ แต่มันเกินไป
โอ้กูจะตาย
อ่ะป้อมพี่แตกแล้วนะครับ ผมว่าพี่แพ้ผมแล้วมั้งครับ ผมพูดจริงๆนะเนี่ยครับพี่ผมพูดจริงๆผมว่าพี่แพ้ผมแล้วมั้ง อย่าเพิ่งหนีผมดิ ทำไมพี่หนีผมแบบนี้
มึงตามมาดิ
พี่ป้อมพี่เกือบแตกแล้วนะ พี่ยังจะหนีผมอีกเหรอ
ร้อยของกูครบดูดิ
ของผมครบแล้วนะครับพี่
อ่ะอีกชิ้นเดียวมาดวลหนึ่งหนึ่งกูเลยมา